Anthocyanin สีสันจากธรรมชาติที่เปลี่ยนชีวิตเราได้มากกว่าที่คิด ใครจะเชื่อว่า สีม่วง แดง น้ำเงิน จากผลไม้เล็กๆ จะเดินทางออกจากสวนผลไม้ เข้ามาสู่ชีวิตประจำวันของเราได้แทบทุกมิติ ในอาหาร Anthocyanin ไม่ได้อยู่แค่ในผลเบอร์รี่หรือทับทิม แต่มันแทรกซึมสู่ช็อกโกแลต เครื่องดื่ม น้ำผลไม้ เบเกอรี่ ไปจนถึงผลิตภัณฑ์นม และยังเสริมเสน่ห์ให้กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยสีสันที่ดึงดูดใจ ในชีวิตประจำวัน Anthocyanin กลายมาเป็นส่วนผสมใน สบู่ ครีมกันแดด ลิปสติก โลชั่นลดการอักเสบ และครีมชะลอวัย มันปกป้องผิวเราจากรังสี UV ลดสิว ลดการอักเสบ และเร่งการสมานแผลไฟไหม้ และในมิติสุขภาพ Anthocyanin ยังทำหน้าที่เป็นโล่ต้านภูมิแพ้ ช่วยผิวพรรณอ่อนเยาว์และเสริมการปกป้องจากภายใน นี่ไม่ใช่แค่สีของผลไม้ แต่มันคือพลังงานชีวภาพจากธรรมชาติ ที่เดินทางเข้าสู่ร่างกายและชีวิตของเราผ่านอาหารที่เรากิน เครื่องสำอางที่เราใช้ และผลิตภัณฑ์ที่เราสัมผัสทุกวัน Anthocyanin คือสะพานลับที่เชื่อมความสวย ความสุข และสุขภาพเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ข้อสำคัญนี่คือไกลกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัยเพื่อการเรียนรู้ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะราย หากคิดจะใช้สารสกัดหรืออาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าคุณชอบการเล่ากลไกสมุนไพรและสารอาหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะยังมีอีกหลายรหัสลับจากธรรมชาติ ที่รอให้คุณค้นพบไปด้วยกัน